สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็มาอยู่ที่แปลงข้าว เป็นพันธุ์ขยายของพันธุ์ซิโต้เจ้าแปดนะครับผม แต่นะครับเป็นบริษัทอื่นเขามาทำขยายนะครับ เดี๋ยว ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับผมว่าลักษณะกระสอบที่ของผมใช้มาทำการเพาะปลูกนั้นนะครับผมเป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมจะ แนะนำ ยาเพลี้ยกระโดดนะครับผม หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผม หนึ่งเดียวสำหรับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวสำหรับทุกคนเลยนะครับผม ที่ ถ้าเจอเพลี้ยกระโดดระบาดนะครับผมต้องใช้ตัวนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผม แปลงข้าวตรงหน้านี้นะครับผม ตอนนี้อายุได้หกสิบหกวันนะครับผมเป็นข้าวนาปังอายุสั้น ที่อายุการเก็บเกี่ยวเฉลี่ยแปดสิบห้าวันอันนี้เป็นข้อมูลนะครับผมจาก คนขายพันธุ์ข้าวปลูกนะ จากที่ผม อ สอบถามมานะครับผมศึกษามาก่อนเขาก็รับประกันว่าเก็บเกี่ยวไม่เกินแปดสิบห้าวันนะครับผม นี่ครับผมเป็นข้าวที่เมล็ดใหญ่มากเลยนะ ตอนที่ผมหว่านเนี่ยโหเมล็ดใหญ่ แล้วเขาค่อนข้างที่จะแตกกอดี อ่าตอนนี้นะครับผมข้าวก็ มองไม่ออกแล้วครับผมว่า เป็นข้าวหนาหรือข้าวบางนะครับผมถ้าเราไม่แหวกดู ตรงโคนมันนะ นะครับผมแต่ถ้าเราแหวกดูตรงโคนมันเราก็จะรู้ว่า นะครับผมเป็นข้าวที่ บางพอสมควรนะครับผมแต่เขาแตกกอนะผมถึงบอกว่า บางล่าง หนาบน นะครับผม ข้าวบางแปลงหว่านสามถังข้างบนดูบางนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ออกทุกต้นเนาะ ถ้ามันแออัดมันเครียดนะครับผมมันก็จะมีรวงที่ว่าไม่สามารถที่จะ ออกสุดได้นะตรงนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ชมนะครับผมเดี๋ยวให้ชม ก็ขนาดว่าเป็น ข้าวนาปังอายุสั้นตอนนี้ก็เหมือนว่ายังไม่ ยังออกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมออกอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมให้เห็นรวง นี่นะครับ ออกโดนฝนทุกวันนะครับผมแต่ผมจะให้ดูเมล็ด เวลาเขาเต่งนะเพราะว่า ฝนตกทุกวันนะครับผม ตั้งแต่เริ่มออกเลยนะครับผมแล้วก็มีช่วงที่ว่าโดน พายุหนักๆด้วย นะครับผม ลมแบบโอ้โหแรงมากนะครับผมแต่ ในความที่ว่าข้าวเนี่ย ต้นเขาไม่ได้สูงมากเนาะ เขาก็ยังไม่มีทีท่าที่จะล้มนะครับผมเพราะว่าเมล็ดก็ไม่ได้เต่งต้นก็ไม่ได้สูงมากยังไม่หนัก นะครับถึงว่าจะล้มถ้าล้มตอนนี้ก็ เสียหาย เยอะมากนะครับผมเพราะว่าข้าวยังไม่ได้เข้าเม็ดเลย นะครับผมแต่ก็ยังดีเนาะอย่าเพิ่งมานะครับฟ้าฝนอย่าเพิ่งมารุนแรง นะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมก็ ไปซื้อยามาแล้วเพียนัมนะครับผม เนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยเดี๋ยวเรา ชมข้าวอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็เพราะว่าผมจะพ่นโรยรวงเดี๋ยวรอข้าวเข้าเมล็ดละข้าวออกให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สลัดเกสรนะครับผมเพราะว่ายังไงผมก็จะไม่ยุ่งช่วงข้าวกำลังออกรวง ผมก็จะบอกพี่น้องเกษตรกรตลอดเลยนะครับผม ว่าช่วงข้าวออกรวง ห้าม ทำอะไรเลยนะครับผม อย่าไปขยับอะไรเลยเดี๋ยวเกสรเขาจะกระทบเยอะ นะครับผม ลักษณะพันธุ์เขานี่โหเห็นไหมครับผมเห็นไหมเห็นเมล็ดไหมครับผม เกสรดำนะครับเนี่ยมันเป็นเกสรเคลือบนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ห่อบรรจุภัณฑ์ของเพียนัมกันนะครับผมว่า เพียนัมเนี่ยเออถ้าเรามีเพลี้ยกระโดดระบาดเนี่ย เราใช้แบบไหนตัวไหนนะครับผม ให้ดูผมให้ดูลักษณะซอง นะครับผมสำหรับซองเนี้ย จะบรรจุอยู่ที่สองร้อยกรัมนะครับผมก็คือเป็นมาตรฐานทั่วไปเลย นะครับผมชื่อก็จะเป็นเพรนัมครับผม ห้าสิบ ดับเบิลยู จี นะครับผม ผมจะบอกเลยว่าอ่าอย่างชื่อสามัญนะครับผม ผมจะบอกว่าหลายคนนะครับผม ใช้ตัวที่สามัญเดียวกัน นะครับผมแต่มันไม่ได้ผล ผมเลยจะแนะนำนะครับผมชื่อสามัญเนี่ยถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยอย่าไปดูชื่อสามัญครับผม ถ้าใครจะใช้ยาตามผมนะตามที่ผมแนะนำ ต้องเอาให้ตรงให้หมดครับผมไม่ว่าจะเป็นชื่อเพียนัมก็ต้องมีเพียนัมนะครับผมห้าสิบ ดับเบิลยู จี ลักษณะซองชื่อสามัญก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับผม ไพมีโทซีน ถ้าเราไปเอาชื่อยาตัวอื่น อ่าไปชื่อยาตัวอื่นตัวนั้นตัวนี้ชื่อสามัญเดียวกันแต่ชื่อยาตัวอื่นราคามัน ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ถูกลงไปอีกคุณภาพก็ต่ำลงไปอีกไม่อยู่ พอเราพ่นอ่าแล้วคราวนี้ก็มาว่าผมแล้ว ก็คุณใช้คนละชื่อกับผมอะเออมันคนละตัวกันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้เนาะ ถ้าใช้ต้องใช้ให้เหมือนกันนะครับผมถ้าอยากจะให้ได้ผล อ่าผลิตอยากให้ได้ผลที่ว่ามัน เท่ากันเพลี้ยกระโดดอยู่เพลี้ยกระโดดตายนะครับผมเพราะว่ายาเพลี้ยกระโดดเนี่ย เป็นตัวที่ หายากนะที่จะอยู่ส่วนมากอ่ะจะพ่นกันสองรอบสามรอบ อ่าบางคนก็บอกว่าเพียน้ำเนี่ยแพงจังเลยราคาแต่คุณไปใช้ตัวอื่นแล้วมันไม่อยู่คุณก็ไปใช้ซ้ำสองรอบสามรอบราคาแพงกว่าเพียน้ำอีก เสียเวลาที่สำคัญข้าวกระทบเยอะอีกแทนที่จะฉีดพ่นครั้งเดียวอยู่เลย นะครับผมข้าวจะได้ไม่กระทบนะตรงนี้ผมขอเน้นหน่อยนะครับผมเรื่องชื่อสามัญ นะครับผม มาดูด้านหลังนะครับผม มาดูด้านหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องนะครับอ่าดู ถามกันเพราะว่าบางครั้งผมก็ลืมนะว่าใช้เท่าไหร่อัตรานะครับผม อ่าสำหรับ อ่าเพียน้ำเนี่ย อ่านะครับดูเดี๋ยวผมนี่นี่ นะครับผมที่ใช้ในข้าวนะครับผม ถ้าใครผสมน้ำอ่าเป้กระติกเนาะยี่สิบลิตรนะครับผมก็ใช้อยู่ยี่สิบกรัมนะครับผมใช้ช้อนตวงเอาเนาะมันจะเป็นผงนะครับผม เป็นยาเป็นผง นะครับ แต่ถ้านะครับผมอ่าเขาบอกนี่วิธีการใช้พ่นนะครับผม เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผม ในนาข้าว อ่า อัตราการใช้นะครับผมสี่สิบลิตรต่อ ไร่นะครับผมแต่ถ้าใครถามบอกว่า หนึ่งห่อเนี่ยถ้าใครใช้โดรนนะครับผมเพราะว่าโดรนเนี่ยมันจะใช้น้ำน้อย ถ้าโดรนใช้น้ำน้ำน้อยเนี่ย ผมอาจจะใช้ประมาณถ้ามันไม่ระบาดนะกรณีที่ว่ามันมีตัวเนี่ยผมใช้เพียง อ่าหนึ่งห่อเนี่ยต่อสิบไร่เลยนะผมใช้ นะครับผมแต่ถ้าใครกรณีระบาดเนี่ยกรณีที่ว่าเพลี้ยกระโดดระบาดเนี่ย ท่านอาจจะใช้เป็นห่อครึ่งต้องเพิ่มความเข้มข้นหน่อย แต่ถ้าทั่วไปเลยนะครับผมถ้ามีตัวไม่เยอะนะถ้ากับถ้ามันยังไม่กินของเราอะไรเนี่ยใช้ ห่อหนึ่งต่อสิบไร่เนาะหรือว่าลองปรึกษา อ่าร้านขายยาดูนะครับผมเพราะว่ายังโดนเนี่ยอาจจะคำนวณยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าชุดหลังเนี่ย ผมเนี่ยผมซื้อมาชุดชุดเนี้ยนะครับผมที่ว่าผมจะฉีดเนี่ยมันยังไม่มีเพลี้ยกระโดดระบาดเนาะแต่มันมีข่าวมานะครับว่าแถวเนี้ยมันมีเพลี้ยกระโดดแล้วก็เริ่มตอมไฟ ผมแหวกดูนะครับวิธีการแหวกเพลี้ยกระโดดนะครับผมก็ไม่ยากนะ นี่นะครับผม ให้แหวกลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ให้กดลงน้ำนะครับผม เขย่าหน่อยถ้ามีตัวเขาจะกระโดดเลยนะครับผมเขาจะกระโดดเลย นะครับผม นี่แล้วให้ดู นั่นไหนก็แหวกแล้วนะผมให้ดูต้นข้างล่างเห็นความบางของข้าวไหมครับผมที่ผมทำนะ ผมจะแนะนำตลอดนะครับผมไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับผมข้าวหนาหวาน สามถังสี่ถังนะครับผมเขาน่าจะทำครับปลูกขายนะคนที่แนะนำเกษตรกรนะครับผมยิ่งเป็น ยิ่งเป็นเกษตรกรมือใหม่ด้วยนะครับผมผมบอกเลยแฟะนะครับผมถ้าข้าวหนาเนี่ยข้างล่างเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมองไม่ออกครับผมว่าข้าวหนาข้าวบาง พอผมแหวกลงไปเนี่ย ยังไงครับ เนี่ย กอใครกอมันนะครับผม อ่า ถ่ายข้างบนเนี่ยผมบอกว่าหว่านสามถังสี่ถังนะครับผมใครเห็นก็ต้องเชื่อนะตรงนี้นะครับผมถ้าผมไม่แหวกดูตรงข้างๆอ่ะ นะครับก็พยายามนะครับผม เชื่อนะครับผมเฉพาะคนที่เชื่อได้เนาะใครที่แนะนำนะครับผมให้เราหลงทางนี่ให้ระวังให้ดีนะผมเห็น หายิงตามกลุ่มตามอะไรอีกโอ้โหเยอะนะครับผม อ่าตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับยาเพลี้ยกระโดดแล้วก็ผมจะแถมให้นะครับผม ถ้ากรณีที่ว่าท่านบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแพงเนี่ยเพียนัมเนี่ย ผมจะบอกว่าท่านหยดดีกว่า ใช้วิธีการหยดเลยถ้าท่านทุนน้อย ใช้ยาน็อกทั่วไปนี่แหละครับผม ยาฆ่าเพลี้ยกระโดดเนี่ยที่เราฉีดแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยเอาไปผสมกับน้ำมันโซล่า แล้วก็น้ำมันขี้โลนะน้ำมันขี้โลที่มันเป็นน้ำมันน้ำมันเครื่องเก่าอะนะครับผมผสมกัน แล้วก็เดินหยดเลยครับผมเอาน้ำใส่เดินหยดในนาเลยเดี๋ยวเพี้ยมัน มันลงไปโดนตัวมันลงไปในน้ำเนี่ยเพราะเพี้ยเนี่ยมันชอบ อ่าลงไปโดนน้ำอยู่แล้วลงไปกินน้ำลงไปอย่างเงี้ย นะครับ ก็หยดไปเลยหยดลงไปในนาเลยนะครับผม ช่วยได้นะครับผมช่วยได้เยอะด้วยดีกว่าเรา เอาไปพ่นด้วยนะสำหรับยาเพี้ยตัวอื่นอ่ะผมบอกเลยว่า มันอยู่ยากผมลองมาเยอะแล้วนะครับผมถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพียน้ำตัวนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับผมแก่ตัว เกษตรกรนะครับผมอ่าก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมที่ทำนาก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะให้ได้ข้าวเกินไร่เกินนานะครับผมเพราะว่าปัจจุบันต้นทุนมันสูงจริงๆ แต่ราคาข้าวก็ ลืมตาอ้าปากได้นะครับผมถ้าราคานี้นะนะครับผมก็ยังไม่ล่วงหมื่นกันเนาะ อ่าหลายพื้นที่นะครับผมก็สวัสดีครับ